พอดีก็มีการแจ้งเหตุกันมาว่า พบงูตัวใหญ่ไม่รู้ว่างูอะไรนะครับ แต่พื้นที่ตรงนี้ก็มีงูสิงงูเห่างูจงอางอยู่ เดี๋ยว ลองค่อยดูไอ้ม่อนลองดูแวะลองเลาะตามชายฝั่งเนี่ย คือบางทีมันเป็นมุมที่เรามองไม่เห็น นี่ ทางนู้นไปดักม่อนบนนู้นบนนู้นบนนู้น เห็นไหมเห็นไหม
สไลด์สไลด์ไก่
เห็นไหมพฤติกรรมน่ากลัวมาก ม่อนจุดทางเชิงที่ดี หลอกล่ออย่าให้มันหันไปหาอ่านเยอะนะ ระวังเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้ระวังอ่านระวังนะระวังเผื่อตัวมันสไลด์ด้วย ระวังนะ มันล้อหน้าเลย มันล้อหน้า ให้มันขึ้นเอาเป้สะบัดก็ได้
วนวนวน
มาทางนี้ก็ได้มานะ เอานะ ที่อยู่ในมือผมก็แน่นอนตัวนี้งูจงอางนะครับก็เราได้รับแจ้งนะว่ามีงูลงมาเล่นน้ำซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะเป็น ปกติของงูในช่วงที่อากาศร้อนมากๆครับก็คือว่างูเป็นสัตว์เลือดเย็นนะฮะแล้วก็จำเป็นที่จะต้องใช้อุณหภูมิรอบๆตัวในการปรับอุณหภูมิเขาไม่สามารถที่จะปรับอุณหภูมิเองได้ซึ่งตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะหลุดไปแล้วนะครับเพราะว่าจังหวะที่น้องอั๋นวิ่งมาดักทางนี้งูมันขึ้นรกนะครับ ขึ้นไปมันขึ้นมาแล้วขึ้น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 แล้วอัน ล้อขอบอยู่ล้อขอบอยู่ ล้อขอบอยู่ข้างหน้าข้างหน้า คือปกติพอเป็นอย่างเงี้ย คือผมยอมจริงเพราะว่ามันมองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่เสี่ยงนะฮะแต่ อันเห็นพอดีหรือไง
ใช่ก็คือมันเลื้อยตัดหน้าผ่านผมแล้วตรงที่รกเนี่ยมันมีช่องว่างพอดี
อ๋อ
ก็เลยเข้าไปคว้าหางมันได้
จังหวะที่อันนี้ถือว่ายอมรับว่าฟลุกมากๆนะครับ ก็คือว่าเมื่อสักครู่เนี่ยตอนที่จับออกมาเนี่ยต้องยอมรับว่าตัวนี้พฤติกรรมน่ากลัวมากอันตรายมากเพราะว่าเวลาเขาฉกเนี่ยเขาไม่ได้ฉกเฉยๆแล้วเขาตั้งขึ้นสิ่งที่เราเห็นก็คือเขาฉกไปแล้วเขาก็มีการใช้แรงเฉื่อยก็คือว่าแรงในการฉกเนี่ยนะครับพุ่งไปข้างหน้าอีก ใจเย็นโอ้โห เฮ้ยอ่านต้องระวัง มันสไลด์อ่ะ มันฉกไม่ได้ฉกแค่มันไม่ได้ฉกตัวมันสไลด์เลย พฤติกรรมน่ากลัวเห็นไหมเห็นไหม บางคนก็เรียกว่า2จังหวะก็คือว่าพุ่งฉกแล้วจังหวะหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการใช้กล้ามเนื้อท้องนะครับในการที่จะเคลื่อนตัวเพื่อให้ระยะทางไกลขึ้นซึ่งงูจงอางที่มีลักษณะนี้เป็นงูจงอางที่ผมพูดตรงว่าอันตรายมากเพราะว่าเราจะไม่ค่อย แม่นในการกะระยะนะฮะเนื่องจากว่า บางครั้งเนี่ยปกติเราคิดว่าเขาฉกแค่นี้แต่พอมันฉกแล้วมีการไหลเข้ามาอีกเนี่ยบางครั้งอาจจะถึงขาเราได้เลยนะครับแล้วก็มีสมาธิที่ค่อนข้างวอกแวก นะฮะเมื่อสักครู่เนี่ยก็เป็นจังหวะที่ ผมมีการทดสอบพฤติกรรมดูแล้วว่านิ่งพอก็เลย ใช้วิธีการจับโดยที่ว่าไม่ได้มีน้องมาช่วยมาดึงหางเพราะว่าตัวนี้มันจะไวมากจับหางปุ๊บพุ่งกลับเข้าหาเลยนะครับซึ่งก็ควบคุมลำบากก็เลยจำเป็นที่จะต้องเก็บงานให้เร็วที่สุดก็คือปิดจ็อบไปเลย คือบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะคิดว่าเฮ้ยทำไมเราต้องเล่นไม่ใช่การเล่นครับเป็นการข้อหนึ่งก็คือว่าเป็นการทำให้เขาใช้พลังงานไป คือถ้างูสดๆเนี่ยจะไวมากแล้วก็จับเวลาจับจะอันตรายมากนะครับรวมทั้ง บางครั้งเนี่ยเราอาจจะกะระยะพลาดผมก็เลยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะครับเรื่องความอันตรายก็คือว่ามีการให้เขาใช้พลังงานจนเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยพอเหนื่อยเนี่ยเขาจะช้าลงพอช้าลงแล้วก็การตอบสนองทางด้านการมองเห็นเขาก็จะช้าลงเช่นกันนะครับซึ่งส่วนมากเราก็จะใช้ระยะเวลาตอนนั้นในการจับนั่นเองนะฮะ อ่ะโอเค อ่านให้พี่จับหน่อย นะครับ โอเคนะ อุปนิสัยงูแต่ละตัวเนี่ยมันจะแตกต่างกันคุณอย่าคิดว่า งูชนิดนี้เห็นไม่ค่อยดุเราจะสามารถจับเขาได้ทุกตัวหรือว่าเขาจะ เสื่องๆแบบนั้นทุกตัวไม่ใช่บางตัวก็จะมีพฤติกรรมที่แตกต่างก็คือว่า บางครั้งบางตัวอาจจะมีอารมณ์ที่ขี้หงุดหงิดบางตัวอารมณ์เรียบร้อยสงบนะครับ รวมถึง อันตรายนะฮะ ถึง อันตรายเห็นไหมนะฮะอันตรายมากเลยจะเล่นขาผมซะแล้วคือไม่ยอมจริงๆเลย คือต่อให้เป็นตัวสมมุติว่าวันนี้เนี่ย งูตัวนี้เขา มีพฤติกรรมที่ไม่ก้าวร้าวนะครับเราจับเล่นได้แต่อีกวันหนึ่งเนี่ย พฤติกรรมอาจจะเปลี่ยนก็ได้อันนี้คือสิ่งที่เราห้ามประมาทเด็ดขาดคือบางคนอาจจะมีความประมาทนะครับเช่นเขาเห็นงูตัวนี้ไม่ค่อยก้าวร้าวไม่ค่อยกัดไม่ค่อยอะไรก็เลยไม่ค่อยระวังตัว บางวันครับมันจะมีวันที่เขาอารมณ์หงุดหงิดเช่นอากาศร้อนๆแบบนี้ พอร้อนปุ๊บเขาจะหงุดหงิดแล้วก็พฤติกรรมจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทันทีนะฮะ โอเคฮะก็ถือได้ว่าเจ้าตัวนี้นะก็เป็นจงอางนะครับที่ ดุที่สุดจริงๆโหดจริงๆนะฮะก็เดี๋ยวเราจะนำงูจงอางตัวนี้ ไปปล่อยที่อื่นนะครับจะได้ไม่มีปัญหากับชุมชนแถวนี้นะครับโอเคครับ